ฉันยินดีต้อนรับทุกคน ขอบคุณมากที่ให้ความสนใจกับรีวิวของเรา ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบตัวตัวบัญชีพื้นฐานของบริษัทในปัจจุบันกัน Baijiayun Group Ltd Ticker RTC ตรวจสอบตามข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยการจำแนกประเภททางเกตบริษัท Baijiayun Group Ltd อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Soft Business สี่สิบห้า องค์กรมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ซึ่งเป็นตัวแทนมาก เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัท ด้านล่างเราจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมของตัวบ่งชี้แต่ละตัว ถ้าคุณต้องการคุณสามารถหยุดได้ คุณสามารถดูพารามิเตอร์ทั้งหมดของบริษัทที่เป็นปัญหาได้โดยละเอียดยิ่งขึ้น การเข้าถึงโต๊ะที่มีการจำแนกประเภทของตั๋วนั้นฟรีและฟรีอย่างแน่นอน ขอบคุณมากสำหรับการโพสต์ซ้ำรวมถึงการสนับสนุนอื่นๆ ทั้งหมดนี้ช่วยได้มากในการทำงาน ในที่สุดเรามาเริ่มกันเลย มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Baijiayun Group Ltd มูลค่า ศูนย์จุดสามหก พันล้านดอลลาร์ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อย อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า พันล้านดอลลาร์ Baijiayun Group Ltd คิดเป็นสัดส่วน ศูนย์จุดศูนย์สองหกเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กมากในหมวดหมู่ย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของหมวดหมู่ย่อยคือ สี่ร้อยสี่สิบสาม พันล้านดอลลาร์ Baijiayun Group Ltd คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด เมื่อเปรียบเทียบส่วนแบ่งการตลาด และความสมดุลของมูลค่าเราจะเห็นดังต่อไปนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง Baijiayun Group Ltd ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าการแลกเปลี่ยนเท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สองหก การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด เปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง หกสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาด และมูลค่าตามบัญชีของบริษัทในหมวดย่อย แย่ลบหนึ่งคะแนน การประเมินโดยรวมของบริษัท Baijiayun Group Ltd จะนำเสนอในตอนท้ายของการทบทวน โปรดดูความคืบหน้าการวิจัยให้จบ ภาระหนี้ของบริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษามีมูลค่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ พันล้านดอลลาร์ การแปลงหนี้เป็นทุนตามบัญชีคิดเป็นร้อยละ สามสิบห้า ของทุนของบริษัท คะแนนตามระดับภาระผูกพันทางการเงินของบริษัท ดี หนึ่ง คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดของบริษัทต่อกำไรคือ ศูนย์ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดย่อยที่ สี่สิบสี่จุดสอง ซึ่งแย่กว่าหมวดย่อยอย่างมาก การประเมินตัวชี้วัดราคาตลาดต่อผลกำไรของบริษัทเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดย่อย แย่มากลบสองคะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ลบสามสิบเอ็ดล้านดอลลาร์ ไม่ทราบผลประกอบการที่คาดการไว้ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้า และนี่ถือว่าแย่มากสำหรับราคาของบริษัท การประเมินตัวบ่งชี้กำไรในอนาคตโดยประมาณโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย แย่ลบหนึ่งคะแนน ราคาของบริษัทต่อยอดรายได้คือ ห้า ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ ห้าจุดสี่ และต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ การประเมินอัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน รายรับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ล่วงหน้าในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า ซึ่งเป็นผลเสียต่อโอกาสของบริษัทอย่างมาก ประเมินประสิทธิภาพการขายในอนาคตที่คาดการไว้เทียบกับประสิทธิภาพประเภทย่อย แย่ลบหนึ่งคะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์นี้ ฉันขอให้คุณสมัครรับข้อมูลการวิเคราะห์ของเราและคลิกที่กระดิ่ง ฟรีสำหรับคุณ คุณคือผู้ที่จะช่วยพัฒนาช่องนี้อย่างเต็มที่ อัตรากำไรขั้นต้นคือลบ สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยที่ สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง การประเมินความสามารถในการทำกำไรจากการขายโดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ยอมรับได้ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่ง ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และนี่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างมูลค่าตลาดของบริษัท Baijiayun Group Ltd ค่อนข้างไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนเงินทุนต่อพนักงานบริษัทคือ เก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยมี แปดแสนเจ็ดพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสองจุดเก้า การประมาณปริมาณเงินทุนของบริษัทต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ศูนย์ คะแนน กำไรของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ลบ แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ สิบแปดจุดสาม พัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทคือ สามร้อยหกสิบหก เปอร์เซ็นต์ กำไรโดยประมาณต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับผลการดำเนินงานประเภทย่อย ทนได้ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งรายได้ของพนักงานแต่ละคนของบริษัทอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ สามสิบสี่ เปอร์เซ็นต์ การประมาณรายได้ต่อพนักงานบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน หุ้นสั้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ สามจุดสาม เปอร์เซ็นต์ นี่คือการประเมินความเสี่ยงของการบีบสั้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับร้อยละ สามสิบสาม ของบริษัท Baijiayun Group Limited ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือ ห้าสิบสี่ เปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยแล้วหลักทรัพย์ประเภทย่อยจะมีราคาเสนอสูงกว่า Baijiayun Group Limited เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท Baijiayun Group Ltd และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง สิบสอง เดือนต่อมาหุ้นของบริษัท Baijiayun Group Ltd มีการเปลี่ยนแปลงลบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อยลบ เก้าจุดหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ไม่ได้ระบุอย่างชัดเจน แต่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ ก่อนที่จะแสดงคะแนนสุดท้ายเราขอความกรุณา ออกจากการประเมินหุ้นของบริษัท Baijiayun Group Ltd ในความคิดเห็นของวิดีโอ เราติดตามความคิดเห็นและพยายามอย่างหนักที่จะตอบกลับเกือบทุกคำตอบในความคิดเห็น ผลลัพธ์รวมคือ ลบห้าจากสิบคะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งจุดเก้า คะแนน หากคุณมองอย่างกว้างๆภายในตลาดของเราทั้งหมดโดยทั่วไป เราสังเกตได้ว่าผลลัพธ์โดยเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมคือ ศูนย์จุดสาม จุด เทียบกับคะแนนลบห้าคะแนนสำหรับ Baijiayun Group Limited ไปที่ตารางคำสั่งซื้อกันดีกว่า ลิงก์ไปยังตารางนั้นอยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดโดยใช้ข้อมูลและระบบประเมินผลอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดอยู่ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ควรระลึกไว้ว่าก่อนหน้าวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการเผยแพร่คำสั่งซื้อสัญลักษณ์ของบริษัท ข้อมูลและระบบอ้างอิงการประเมินมูลค่าหุ้น GURU.Markets การตัดสินใจต่อไปนี้เกิดขึ้นกับคำสั่งซื้อนี้ ปิดข้อตกลงกำไรสุดท้ายอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณประชาชนเป็นอย่างยิ่งสำหรับการชมวิดีโอนี้และการใช้ระบบข้อมูล GURU.Markets คุณคือผู้ชมที่เจ๋งที่สุดจริงๆ